วันที่แฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม 2567 นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับก็ 3 รายการนะครับไปเริ่มที่รายการแรกนะครับ รายการมวยดีวิถีไทยนะครับทางช่อง PPTV 36 นะครับคู่ที่1นะครับเพชรเมืองโอ่งบ้านไร่มุนทานะครับวันนี้เจอกับเจ้าจักรนารายณ์ลูกเมืองเพชรนะครับเพชรเมืองโอ่งนี่มวยจากราชบุรีนะครับผลงานไฟล่าสุดมีชนะน็อกยกที่3เจ้าอภิชัยนะครับขณะที่คู่ชกนะครับจากนารายณ์นะครับก็ผลงานไฟล่าสุดนะครับก็ชนะน็อกยกที่2เจ้าเพชรภูพานนะครับคู่นี้ชอบจากนารายณ์นะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับภูดาวลูกสวนออโตอาวันนะครับนักชกจากจันทบุรีครับเจอกับแสนรักพุ่งกับเรียกล็อก3นะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับภูดาวเนี่ยมวยขวานะครับฝีมือดีครบเครื่องครับไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่3เจ้าปราบไพลีนะครับขณะที่คู่ชกนะครับแสนรักมวยจากสุรินทร์นะครับไฟล่าสุดก็แพ้พันโทนะครับคู่นี้ชอบไปที่ภูดาวนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับท็อปกันเกียรติทรงฤทธิ์ครับเจอกับพลังเพชรเสียต้อมเกาะล้านนะครับท็อปกันมวยโคราชนะครับซ้อมเกียรติทรงฤทธิ์อยู่กับทีมงานเสียเบนนะครับมวยซ้ายครบเครื่องครับบูดูดันนะครับผลงานไฟล่าสุดมีแพ้โบวี่นะครับขณะที่คู่ชกนะครับพลังเพชรมาแทนราชมงคลนะครับพลังเพชรนี่มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมชอเชียงเปียกที่จังหวัดสระแก้วนะครับมวยขวาครับฝีมือดีครบเครื่องเก่าเกมนะครับไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยก ที่2เจ้าอาปาเช่นะครับคู่นี้ชอบไปที่พลังเพชรนะครับแล้วก็คู่ที่4นะครับคู่เอก ศักดิ์เล็กไลออน55นะครับหรือว่าเกียรติทรงฤทธิ์หรือว่าเกียรติเพชรเดชะนะครับเจสซี่ลินการ์ดนะครับวันนี้เจอกับบิลาดินแสงมรกตนะครับเจ้าบิลาดินเนี่ยมาแทนเจ้ารัฐพลนะครับคู่นี้ชอบไปที่ศักดิ์เล็กนะครับศักดิ์เล็กมวยในรายการการเตรียมตัวฟิตซ้อมดีกว่านะครับส่วนรายการที่2นะครับรายการมวยไทย7สีนะครับมาตอนบ่าย 2:30นะครับคู่ที่1ก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่23สาย4นะครับเป็นการเจอกันของ เจ้าสิทธิ์ลักษณ์นะครับปอไผ่แดงวันนี้เจอกับเจ้านิวปกรณ์สโชคมีชัยนะครับ สิทธิ์ลักษณ์นี่มวยจากแพร่นะครับซ้อมปอไผ่แดงนะครับก็มวยบู๊เตะขาต่อยหมัดครับผลงานมีแพ้ยอดนาทีนะครับไฟล่าสุดขณะที่คู่ชกนะครับนิวปกรณ์มวยจากนารานะครับซ้อมสโชคมีชัย ไฟล่าสุดเนี่ยก็มีแพ้เจ้าเป็กนะครับคู่นี้ชอบที่นิวปกรณ์นะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับเป็กปตททองทวีนะครับวันนี้เจอกับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยนะครับเป็กนี่มวยจากยโสธรนะครับซ้อม101ซ้อมเพชรสมนึกที่101นะครับมวยเข่าอาชีพเลยนะครับไฟล่าสุดก็มีชนะนิวปกรณ์ ขณะที่คู่ชกนะครับ <coughs> ยอดนาทีนะครับมวยจากสุโขทัยนะครับซ้อมพดุงชัยมวยไทยที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับมวยฝีมือนะครับมวยฝีมือเจอกับมวยเข่าผลงานไฟล่าสุดมีชนะเจ้าสิทธิ์ลักษณ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เป็กนะครับชอบวงในนะครับ แล้วก็คู่ที่3นะครับเพชรมงคลศูนย์กลางห้วยต้มครับวันนี้เจอกับเจ้าเพชรแสนสุขชวดบางแสนนะครับเพชรแสนสุขเนี่ยมาแทนเจ้ามังกรนะครับมังกรถอนชกไปคู่นี้ชอบไปที่เพชรแสนสุขนะครับถึงแม้จะมาแทนก็ตามนะครับแล้วก็คู่ที่4นะครับคู่เอกครับก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกนะครับแชมป์มวยรอบปูนเสือคนล่าสุดนะครับมวยจากเพชรบูรณ์วันนี้เจอกับเมฆพลันชัยนะครับเมฆพลันชัย เมฆพลันชัยคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเมฆพลันชัยนะครับอย่างที่บอกนะครับชกที่ช่อง7เนี่ยบรรยากาศหน้าเสือสิ่งแวดล้อมดูดีกว่าแล้วก็ชอบลูกบู๊ลูกแข็งแรงหัวจิตหัวใจด้วยนะครับก็เลยชอบไปที่เจ้าเมฆพลันชัยนะครับส่วนรายการช่วงเย็นนะครับรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะครับคู่ที่1ก็เป็นการเจอกันของจอมพเด็จนะครับนุกปานบุรีครับวันนี้เจอกับเพชรรุ่งเรืองสจารุวรรณนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรลุงชัยนะครับเพชรลุงชัยสจารุวรรณคู่นี้ชอบไปที่เพชรลุงชัยนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับสายนาทีสอนิโรธนะครับเจอกับ1ธรณีทรงพล KNC นะครับสายนาทีเจอกับ1ธรณีนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้า1ธรณีนะครับส่วนคู่รองครับเอ็กซ่าสจารุวรรณนะครับเจอกับจงอาง ศึกสอเทพพิทักษ์นะครับเอ็กซ่ามวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมสจารุวรรณนะครับไฟล่าสุดก็มีชนะมังกรหยกขณะที่จงอางดำเนี่ยมวยจากหนองบัวนะครับไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าบินเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับชนะน็อกคู่นี้ชอบไปที่เอ็กซ่านะครับแล้วก็ คู่ที่4นะครับคู่เอกสิงห์ดำยุทธสุราชครับวันนี้เจอกับเพชรนำชัยสจต้งปลาจีนนะครับคู่นี้มาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ชอบที่สิงห์ดำยุทธสุราชนะครับชอบตีนซ้ายชอบแข้งซ้ายนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนสวัสดีครับ